สวัสดีครับมื้อนี้พามาเฮ็ดบุญนะครับนี่ครับแถวระยอง พาเบิ่งบรรยากาศสวยๆครับ นี่ครับ งามมากเลยครับ ต้นอิหยังกันต้นอิหยังก็เขาว่า <laughs> บรรยากาศงามมากเลยครับ อาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศสองฝั่ง
จับบาทครับ
วิวสวยอยู่นะ ยังไงตกปะวะ
ครับโมทนาสาธุครับเลยท่านใดที่
ไม่ถึงยอดหรอกถ้ายอดนู่นโบสถ์นู่น
มันก็พาขึ้นไปพู้นสูงๆโอ้ฮ้อน
ทำของหล่นหายของมีค่านะครับหล่นหายก็มาให้ประชาสัมพันธ์
บ่ได้ไม่กันสั่น
กันได้ ขอบคุณนะครับ กาแฟ ทานแล้วจะเสียงดี ทานแล้วนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษขอบคุณคุณแมว
สุดยอดเลยครับ ความฮ้อน
นะครับที่
และน้องขับรถเท่าไหร่วะ
นำกาแฟร้อนมาให้ครับขอบคุณครับร่วมทำบุญด้วยนะครับ ร่วมให้ในส่วนร่วมร่วมบุญกันนะครับโมทนาสาธุ ร่วมมาเป็นเจ้าภาพกันได้นะครับ แผ่นทองหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาท ทองเหลืองนะครับขนาดเล็กสามร้อยบาทขนาดกลางห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ ขนาดใหญ่สองกิโลกรัมหนึ่งพันสามร้อยต้นกระจกนะครับต้นกระจกต้องเกิดของหลวงพ่อโสธร ต้นละสองพัน สองพันเก้าร้อยบาทนะครับโมทนาสาธุครับ
ป๊าด คือสูงแท้บัดนี้
โมทนาสาธุจ้าเนาะผู้ที่เป็นเจ้าของที่ทำของมีค่าหล่นหาย ก็มาประชาสัมพันธ์ ให้ประชาสัมพันธ์นะครับหยอดบุญนะครับในสา แล้วก็สาธุบุญ มายัง ท่านที่เก็บของข้าวของ
พูด
ใช่
ที่มีค่าได้
พูด
พูดทั้งเครื่องกว่า
ย่างขึ้นไปอีก
ไปย่างถ่ายคลิปตะ น้องสาวกับน้องชายน้องไผ่กำลังย่างมา
ยี่เหมือนคนแบบ จะกอดก็ไม่เอาเลย
งามมาก
อย่าลืมเด้อเพิ่นมีอันนั้น
ตายตาย คนเยอะมากครับ เออ
ได้ไม่ไหวแน่
โอ้สูงเลยครับ นะครับกำลังดีขึ้นสูงเรียบเลย
รอบนี้เหรอ
ครับ บ่มันเป็นร้อยคันบ่ครับ เบิ่งเนี่ย ครับ เบิ่งเนี่ยสูงคักขนาดครับ เนี่ยครับ ทางขึ้นเบิ่งเนี่ย มันเป็นร้อยเห็นบ่ โอ้ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ผมยังมาได้ปุ่นครับ โอ้ตายตาย นี่ครับสูง โอ้เนี่ยครับหอดแล้ว โอ้ยบักสามร้อยคันบนนะครับ ถึงจุดหมายแล้วครับ นี่ครับ ถึงวัดแล้วครับ
ทางเนี้ยเหรอ
เนี่ยครับวัด วัดวัด ได้ละ
เอาพี่จงไม่ไหวใช่ไหม
เกือบตายครับ ตกใจครับเสียงของ ครับบรรยากาศสวยงามมากครับ
เจ้าลงเสร็จ
บรรยากาศสวยงามครับ เบิ่งขาลงครับบัดนี้ <laughs> ขาลงง่ายอีกหน่อยครับ
พี่น้ำลงเหมือนไอ้เขาวงพระจันทร์นี่เห็นนั่งราวลงเลย เอาวงพระจันทร์อยู่ตรงไหนวะ ลงบนนี้
โอ้กิ่งลงบ่ได้บ่เนี่ย <coughs> ผู้ขึ้นน่ะขึ้นครับ
ครับ
ผู้ลงก็ลง ครับ ดีอยู่แดด บ่แห้งครับ จังเลยครับขาลงบัดนี้ครับเบิ่งเอา <laughs> ขาสั่นหมดแล้วครับ
โอเค อีกทีได้ไหมติ
เอา โมเมนต์ทางลงบ่เนี่ยครับมันนี่เอียงบ่เนี่ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ คนซ้อมใหญ่ครับ มือกล้องไปเลยครับมือกล้องอยู่ข้างล่าง อืม โอ้ยังไปใส่อีกเนาะบัดนี้คนก็สิตกครับ
ท่านที่ลงมาจากวิหารนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเพื่อไปซื้อบัตรก่อนนะครับ
หืม
ที่ลงมาใหม่นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายมือของท่านนะครับ
ครับ
เพื่อไปซื้อบัตรนะครับ
ครับซื้อบัตรพร้อม โอ้ต้นนี้งามๆครับ งามนะครับ มันย้อน
ลงลงลงกระจกเลยครับลงกระจกเลยครับ
บรรยากาศ งามเลยครับวิว มือกล้อง
หกร้อยหนึ่งนะครับ ถึงหกร้อยห้าสิบนะครับ
โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ
สวมถุงเท้าได้เลยครับต่อแถวนะครับ
เมื่อยบ่ครับ หน้าซีดเลย
ที่ลงมาจากวิหารนะครับเลี้ยวซ้ายครับเพื่อไปซื้อบัตรนะครับ
ครับ วิวสวยมากเลยครับ